สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็มาดู skin skin ใหม่ งูเขียวหางแหบ <laughs> งูเขียวหางไหมครับ งูเขียวหางกระดิ่งครับ มันงูกระหางกระดิ่งเหรอเหมือนงูไอ้นี่เลยอะตัวที่มันอยู่ในทะเลทรายอะไม่รู้ชื่องูอะไรอ่ะแล้วก็มาดูกันเลยทุกคนถือว่าทำมาเฟี้ยวอยู่นะมีดสองมือ น่าจะทำแบบเป็นกดแล้วมันแบบเป็นมีดยาวอะไรเงี้ยเออเป็นเหมือนแส้อะไรเงี้ยฟาด อันนี้ก็เอออันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผมแค่พูดมั่วนะครับเลอะเทอะไม่มีสาระเรื่อยเปื่อย ก็มาดูสเปกเตอร์กันก่อนเลยครับสเปกเตอร์โอ้เปิดมาก็คมเลยตอนจบก็ไม่หวือหวาเท่าไหร่นะครับ แต่หวือหวาตรงงูนะครับ เหมือนงูมันขึ้นมาจากแอ่งน้ำอะไรประมาณนี้เฮ้ยมันมองตามปืนเลยวะถ้าควักปืนก็เฟี้ยวอยู่อืมสโคปก็เฟี้ยวปืนมันเหมือนเกล็ดปลาอย่างไงไม่รู้อะเหมือนไอ้อะไรนะฉลามอะข้างๆหัวฉลามอะเรียกอะไรครีบฉลามเหรอเออไอ้ที่เหงือกมันเหรอนั่นแหละมันคล้ายๆนะคล้ายๆฉลามเหมือนกันครับสำหรับสเปกเตอร์นะครับ ไปดูมีดดีกว่านะครับมีดสีเขียวน่าจะเป็นสีไฮไลท์เนาะน่าจะเป็นสีที่สวยที่สุดนี่ฟันฟันฟันสองมือนะคลิกเหมือนคลิกขวาแต่ฟันสองมือเอออันนี้คลิกซ้ายเอ้ยมีดมันยืดได้ด้วยเหมือนกับหางงูกระดิ้งอืมทำไมแม่งไม่ถือแบบมีดไอ้อะไรนะมีดไอ้ใหญ่ๆอ่ะสวยเอาเรื่องนะถ้าควงมีดก็เอาเรื่องเอาราวอยู่มีดมันมีดมันความยืดออกด้วยสวยดีสวยดีสำหรับผมคิดว่ามีดอะไรแนวๆนี้มันไม่ค่อยเหมาะไม่ไม่ค่อยเข้ากับตัวละครนะบางตัวแบบว่ามันเหมือนแบบมันเหมือนมีดจากพวกปีศาจขุมนรกเดมอนพวกปีศาจสัตว์ประหลาดอะไรพวกเนี้ยแต่ตัวละครมันเป็นแนวทันสมัยนิดหน่อยไงทันสมัยแบบมีพลังไปอีกแบบนึงเนาะมันก็เลยแบบดูเหมือนเบียวเบียวนิดนึงผมก็ชอบแหละมีดมันสวยชอบเลยถ้าซื้อก็ซื้ออะถ้ามีตังก็ซื้ออะแต่แค่ว่ามันไม่ค่อยคุมโทนเออไม่ค่อยคุมโทนคุมธีมคุมธีมเท่าไหร่ก็ถือว่าได้อยู่สวยๆถูกใจคนเบียวอย่างผมเนี่ยมีดหูห่างหาหิงดูมีดอ่ะดูนี่ดีกว่า อันนี้ปืนป่ะเออ อุ้ยเปิดมาคมเลยอุ้ยสองหัวสามหัวสี่ โอ้แล้วควักมีดด้วยจังหวะนี้ เก็บเอกไป เฮ้ยคือโหมองตามมองตามคนยิงแน่เลย เอาเน็ตกู เน็ตกูเป็นไรเนี่ย ก็นี่เลยครับ เน็ตมันช้าครับ ที่ไม่ค่อยเห็นผมรีวงรีวิวอะไรพวกนี้ก็บอกไปว่าเออเน็ตแม่งช้านะแค่เล่นยังลำบากเลยนะครับ ก็ อย่าหวังอะไรเลยนะครับ คลิปพวกนี้เราน่าจะออกมาน้อยนะเออ เฮ้ย ปรับแป๊บปรับแป๊บทุกคนผมจะ ผมจะฝืน เหมือนความสัมพันธ์ ผมจะฝืนมันนะครับผมจะฝืนมันอีกครั้งนะครับ โอเค สวยอยู่นะเสียงเหมือนปืนแฟนทอมทั่วไป แฟนทอมแบบ <coughs> จิ๊ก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  เออ เสียงมัน hyper แบบ ดูไฮเทคไฮเทคหน่อย ตอนดูปืนก็อย่างว่าเหมือนฉลามจังเลย อ่ะดูใหม่ดูใหม่เมื่อกี้ เมื่อกี้สะดุดเน็ตสะดุด โอ้ สวยสวยสวย ถือว่าออกแบบมาดี นี่ เดี๋ยวผมหาไอ้ที่มันโชว์บนแขนหน่อยเว้ย ไอ้ที่มันโชว์บนแขนหน่อยเว้ยเอ้ยอันนี้ว่ะนี่ไง ผมอยากดูเป็นวิดีโออ่ะ นี่ปะ เอออันนี้แหละกูดูแล้วกูทำเป็นเนียนยังไม่เคยดูเลยแล้วไม่ถามคนดูว่าอันใช่อันนี้ไหมแต่ก็อันนี้แหละเอ้ยเน็ตเฮียเป็นเฮียอะไรวะ อย่าออโต้ดิ กูจะฝืนน่ะ พันแปดไปเลย อืม อืมอืม มีบัดดี้ด้วย อืออืออือโอ้นี่คือโฟกัสเลยตัดแบบโฟกัส บุ้ม
他们说我是怪物，那我是不是该证明一下？
นี่ไง มองตามมือด้วยนะ เมื่อกี้ อืม อืมอืมอืม โทรหากันในเกมได้แล้วนะครับอันนี้กูมั่ว สาม สี่ ห้า โอ้โห และโดดมาเข้าเป้าเลย ตัดต่ออย่างเฟี้ยวนะครับ ใครไม่อยากได้ก็เรื่องของมึงนะครับ ส่วนผมก็ไม่มีตังค์เหมือนเดิม โอเค ดูเฉยๆนะครับ เก็บ เก็บ เน้นเก็บตาม map เอานะครับ <laughs> เดี๋ยวน่าจะมีรีวิวฉุกเฉินนะครับ <laughs> ว่าเก็บได้ก็ก็รีวิวแม่งเลย <laughs> โอเค ตัวมันก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะ skin ใหม่นะครับ ก็สวยอยู่ ตัดต่อดี เออ นี่นะครับ เป็นเหมือนงูนะครับ position นี้แบบว่ามุมกล้อง peek smoke ออกมา โดนเขียว transition แบบเปลี่ยน map เลยนะครับ อืม มีแบบมุมมองคนที่สามด้วยเมื่อกี้ ดูครับ ดูโฟกัสไปที่ buddy นี่ แล้วกด ulti มา แล้วก็เปลี่ยน transition เลยครับ อันนี้สวยนะ สวยนะ เป็นแบบแนวจีนๆ Chinese Chinese นะครับ ผมดูเหมือนช่องจีนนะ ซ้ายล่างมันเป็นภาษาจีน เออ กูแบบโดนคนจีนครอบงำแล้ว เปี้ยง โอ้ย นี่ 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 จังหวะนี้ อย่างสวย โดดมาเข้า โดดมาเข้าเป้านะครับ ถ้าเป็นผู้เล่น หรือในแข่งก็จะร้องว่า อ้า ทำได้ไงอ่ะ เราประมาณนี้ ประมาณนี้ เย้ ภาษาจีนนะครับ น่า สเปกเธอ แป้งตอม เนี่ย สเปกเธอ แป้งต้อม ครับ อันนี้ก็ สเนก อันนี้ก็ มีด <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ เออ สำหรับ skin ใหม่ ก็มาพูดคุย ดู ดูเฉยๆ สวยไหมก็สวยนะ ออกแบบดี ตอน ตอนจบออกแบบดี งูก็ออกแบบสวยนะ งูแบบว่ามันไฮเทค ไฮเทค Viper จัดเลยอะ แต่ว่า Viper แม่งโดน nerf อยู่ตอนนี้ก็คือเมื่อไหร่มึงจะเก่งนะครับ เออ ตอนนี้ใน map ทุก map เลยคือมึงแบบว่าไม่เก่งเลยทุก map นะครับ ถ้าเล่นใน rank นะครับ ในแข่งก็พอยังได้เล่นแบบด่าน เอ่อ บาย บาย อย่างเงี้ย แต่ว่าใน rank ก็คือไม่มีใครเล่น Viper นะครับ อ่า ก็ Riot ฝาก Riot ไปคิดดูนะครับ ก็ผมก็หลงรัก Viper นะครับ โคฟที่ว่าน่ารักน่ารักยังมาแทนที่ Viper ในใจผมไม่ได้นะครับ แต่ผมต้องไม่เล่นเธอเพราะว่าเล่นแล้วกูโดนด่า
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง เก้าแสนแสนแสนสองแสน Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ